เทศบาลเมืองแสนสุข ร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าโดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส ร่วมเปิดเทศกาลท่องเที่ยวบางแสนน้ำใสปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ภายใต้โครงการพัฒนาเครือข่ายการลดปัจจัยเสี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบพื้นที่ชายหาดบางแสนหวังยกระดับการท่องเที่ยวชายหาดบางแสนโดยมีศิลปินวงดนตรีรถแห่พร้อมด้วยเยาวชนในพื้นที่ร่วมรณรงค์ขบวนรถแห่เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมบางแสนน้ำใสปลอดเหล้าปลอดบุหรี่หวังให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวส่งเสริมสุขภาวะที่ดี โดยนางสาวรุ่งอรุณลิ้มละหพันธ์ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักสสส ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกษราสุขเพชรอาจารย์สาขาอุตสาหกรรมบริการและการท่องเที่ยวคณะจัดการท่องเที่ยวนิด้าหัวหน้าโครงการร่วมพิธีเปิดเทศกาลท่องเที่ยวบางแสนน้ำใสปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ในครั้งนี้
ทั่วโลกเนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากบุหรี่เยอะมหาศาลมากนะคะ ประเทศไทยเนี่ยข้อมูลปี หกสี่ จะเห็นได้ว่าเรามีผู้เสียชีวิตถึง แปดหมื่น คน แต่ที่สำคัญค่ะมันมีอยู่ หกพัน คนค่ะที่เป็นผู้ที่ไม่เคยสูบบุหรี่เลย แต่ได้รับพิษจากควันบุหรี่แล้วก็เสียชีวิต อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าคนไทยทุกคนน่าจะไม่อยากเห็นตรงนี้ เราพยายามอย่างยิ่งที่จะสนับสนุนให้เกิดพื้นที่ต่างๆ ให้สำหรับผู้ที่ไม่ได้สูบบุหรี่ได้มีพื้นที่ปลอดภัยค่ะ หาดบางแสนเนี่ยความพยายามมาต่อเนื่องในช่วงแรกๆเนี่ยพอเริ่มผ่อนคลายจากสถานการณ์โควิดเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำก็คือทำให้ผู้ประกอบการร้านค้าเข้าใจ ก่อนค่ะว่าความสำคัญจริงๆอ่ะมันอยู่ที่การดูแลทุกคนรวมถึงผู้ประกอบการเองด้วยที่ต้องอยู่บริเวณหาดตลอดทั้งวันให้ไม่ได้รับจากควันบุหรี่หรือแม้แต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็ก่อผลเสียมากมายว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางท้องถนนใช่ไหมคะข้อมูลเนี่ยหนึ่งในสามเลยมาจากสาเหตุการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไปขับขี่รถจนเกิดอุบัติเหตุฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละที่พอเขาเริ่มตระหนักแล้วว่าความร่วมมือมาค่ะแล้วก็รวมถึงเทศบาลตำบลแสนสุขแล้วก็เทศกิจเนี่ยเข้าใจเอากฎหมายเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะช่วยบอกต่อช่วยขอความร่วมมือแต่ในวันนี้ค่ะเรามาถึงจุดที่ว่าพื้นที่พร้อมแล้วผู้ประกอบการพร้อมแล้ว คราวนี้ก็มาอยู่ที่กลุ่มนักท่องเที่ยวแล้วบางแสนเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวไหลเวียนเข้ามาหลายกลุ่มตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ย การเป็นการไม่ง่ายที่เราจะทำให้นักท่องเที่ยวทุกคนรู้ว่าเออเรามีกติกาเที่ยวอย่างปลอดภัยยังไง น้องๆเยาวชนก็เลยเข้ามามีส่วนร่วมค่ะเพราะเราทำความร่วมมือกับโรงเรียนน้องๆวันนี้เนี่ยก็เข้ามามีส่วนร่วมในการสื่อสารแล้วก็ทำความเข้าใจจุดดีของการที่มีเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเหตุผลสำคัญเลยค่ะนอกจากเขาจะได้ทำตัวเป็นประโยชน์ให้กับพื้นที่ที่เขารักเองแล้วเนี่ยยังทำให้เขาสามารถที่จะ รู้ว่าตัวเองเนี่ยควรที่จะบริโภคอะไรไม่บริโภคอะไร แล้วก็บอกต่อเพื่อนได้ด้วยค่ะ ช่วงแรก ๆ ของสสสอะ แทบไม่ค่อยหวังกับการทำพื้นที่สาธารณะให้ปลอดเหล้าปลอดบุหรี่มันยากมาก ถ้าไม่ได้เกิดจากความร่วมมือ ยอมรับค่ะว่ามันมีแอบอยู่บ้าง แต่อย่างน้อยเนี่ยทุกคนถือเป็นกติการ่วมกันที่คนส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวหาดบางแสนเริ่มเข้าใจแล้วอ๋อสูบบุหรี่ไม่ได้นะ ถ้ามีใครสูบก็จะมีคนเข้าไปเตือน หรือเหล้าเนี่ยเขาไม่กินประเจิดประเจ้อแน่นอน การกินหลบๆซ่อนๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดวัฒนธรรมว่าเอองั้นไม่กินซะก็ดีกว่า แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ครอบครัวเข้ามาเที่ยวหาดบางแสนเพิ่มขึ้นไอ้ประเภทที่เราจะไปเจอเศษขวดแก้ว อยู่ตามพื้นหาดอะมันแทบไม่มีเลย แล้วก็เทศกิจก็ให้ความร่วมมือดีมากค่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นความร่วมมือมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็คือเรื่องของตั้งแต่เราเริ่มเปิดหาด ตอนนั้นก็เริ่มไอเดียกันว่าเราจะทำยังไงให้เป็นพื้นที่ครอบครัว เป็นพื้นที่สำหรับคนไทยในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ใกล้กรุงเทพ ปลอดเหล้าปลอดบุหรี่นะคะ เพราะว่าช่วงเวลานั้นก็จะเป็นช่วง เอ่อ post covid พอดีนะคะ ก็จะ aware กันเรื่องเหล่านี้นะก็เป็นโครงการที่ต่อเนื่องมานะคะ แล้วก็พบว่าในปีแรกๆเนี่ยค่ะ เราก็ได้ทำเครือข่ายต่างๆ ที่จะเรื่องเป็นพื้นที่ปลอดเหล้านะคะ พื้นที่ชายหาดปลอดเหล้าปลอดบุหรี่เนี่ยค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ในปีแรกๆก็คือพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตลอดหาดเนี่ยนะคะจำนวนหลาย เกือบ สองพัน รายนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นปีถัดมาก็จะเป็นเรื่องของชุมชนนะคะ ก็คือตัวของเทศบาลด้วยนะคะ ในปีถัดมาปีนี้ก็จะเป็นกลุ่มเยาวชนนะคะ เพราะว่าถ้าเรามองว่าการจะทำให้พื้นที่มีความยั่งยืนเรื่องของการปลอดเหล้าปลอดบุหรี่เนี่ยค่ะ เราต้องเราคงต้องสร้างคนในสาม generation นะคือ generation ผู้ใหญ่นะ generation เด็ก แล้วก็ generation ของคนวัยทำงาน ถ้าสามคนนี้ สามกลุ่มนี้เราร่วมมือกันได้แล้วเนี่ยค่ะ ในการที่จะทำให้ประเด็นความยั่งยืนเรื่องของความปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ในพื้นที่น่าจะยั่งยืนได้ตลอดค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่หาดบางแสนถือว่าเป็นเวลาที่ใสสะอาดที่สุดนะคะ เป็นเวลาสี่เดือน ก็ถือโอกาสเนี่ยค่ะในการที่จะประชาสัมพันธ์ในโครงการเดียวกับเรื่องของการเปิดหาดเป็นบางแสนน้ำใสปลอดเหล้าปลอดบุหรี่นะคะ ก็คือเหมือนกับเปิดเทศกาลท่องเที่ยวสำหรับพื้นที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็ใช้เยาวชนที่เป็นเครือข่ายของเราที่เราเพิ่งสร้างใหม่ในปีนี้ค่ะ เป็นตัวเดินเรื่องในการรณรงค์นะคะ ก็จะเป็นการทำงานของเด็กๆในพื้นที่กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่และนักท่องเที่ยวค่ะ ก็ถือว่าเป็นสามฝ่ายค่ะ คนที่รณรงค์เราเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น target วัยรุ่นด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือตอนนี้มันมีประเด็นใหม่ก็คือบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเราค้นพบแล้วก็สสสนะคะ ก็ได้ค้นพบแล้วว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าอัตราการสูบบุหรี่ของประชากรไทยจะลดลง แต่อัตราการใช้บุหรี่ไฟฟ้ามันมากขึ้น แล้วก็เด็กๆในรุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะ อัตราการติดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีอายุที่น้อยลง นอกจากนั้นเนี่ยค่ะยังมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่น้อยมากค่ะ